เรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านมานับสิบปีแล้ว ช่วงนั้นผมและเพื่อนๆเพิ่งเริ่มทำงานกันใหม่ๆ พอมีรถขับก็บอกได้เลยว่าออกจะห้าวๆกันหน่อย เริ่มอยากเที่ยวอยากขับรถไปไกลๆ ทั้งที่ไกลสุดของพวกเราก็อยู่ไม่เกินหนึ่งร้อยหรือสองร้อยกิโลเมตรในราวๆนี้ ส่วนครั้งที่เกิดเหตุการณ์สุดสะพรึงที่ผมจำได้ไม่ลืม ครั้งนั้นผมไปเที่ยวหัวหินกัน รวมแก๊งเพื่อนๆได้ สี่ถึงห้า คน ขับรถยนต์กันไปสองคัน คันของผมเป็นรถกระบะที่มีหลังคา ผมเป็นคนขับ มีเพื่อนนั่งด้านหลัง ส่วนแฟนผมก็นั่งคู่กันไปด้านหน้า ระหว่างทางนั้น ผมมองเห็นว่าถนนหนทางแม้จะยังไม่เจริญมากนัก แต่ด้วยความที่รถวิ่งคนละเลน มีร่องน้ำใหญ่กั้นช่วงถนน เหมือนที่เราเคยเห็นกันทั่วไปในถนนบางสาย บางช่วงจะมีต้นไม้ใหญ่ปลูกเรียงรายเอาไว้ ช่วงเดินทางไปในช่วงกลางวัน ผมว่าบรรยากาศใช้ได้เลยทีเดียว อากาศค่อนข้างดี มีต้นไม้ใบหญ้าสองข้างทาง แต่ในทางตรงกันข้าม พอตกค่ำหน่อยในช่วงเดินทางกลับ ต้นไม้ที่เขียวชอุ่มก็ดูทะมึน วังเวงไปหมดได้เหมือนกัน บนเส้นทางที่ผมขับไปในช่วงเดินทางกลับ อาจด้วยความอ่อนเพลียอ่อนล้า เพื่อนที่นั่งด้านหลังก็เริ่มเอนพิงพนักแล้วก็หลับไป ส่วนแฟนผมก็มีเผลอพักสายตาไปบ้าง ด้วยความเป็นห่วงที่ผมต้องขับรถตามลำพัง แม้ด้วยระยะทางจะไม่ไกลมากนัก แต่ในความมืดแฟนก็อดเป็นห่วงไม่ได้ หันมาชวนคุยบ้าง คอยเปิดเพลงให้พอเพลิน จนบางครั้งผมก็เพลินจนเกือบจะหลับได้เหมือนกัน ต้องใช้สติอย่างมากในการขับรถในค่ำคืนนั้น ที่แม้ว่าเวลาจะผ่านมาเนิ่นนาน แต่ผมก็ยังคงจำความรู้สึกหลอนๆในค่ำคืนนั้นได้ดี เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ระหว่างทางที่ผมขับไปเรื่อยๆนั้น บางช่วงถนนจะไม่มีเสาไฟเลย หรือบางช่วงก็อาจจะมีบ้าง แต่ค่อนข้างเว้นช่วงกันห่างพอสมควร ทำให้ถนนค่อนข้างมืดมิด มีก็แต่เพียงแสงไฟจากหน้ารถของเราที่ส่องลงไปบนพื้นถนน ผมยังคงขับรถต่อไป เห็นแฟนนิ่งไปบางช่วง ก็พอจะคาดเดาได้ว่า แฟนผมน่าจะหลับไปแล้ว ระหว่างนั้นเอง ขณะที่ผมขับรถไป ฟังเพลงไป จู่ๆก็ปรากฏเสียง เหมือนจะแทรกผ่านเข้ามาตามเสียงเพลงในรถ คล้ายๆเสียงแหบๆของคนแก่ ร้องขอให้ช่วย เป็นคำว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย ตอนแรกผมก็นึกว่าผมคงอุปทาน หรือว่าคิดไปเองแน่ๆ แต่เสียงนั้นเหมือนจะยังคงดังแว่วอยู่ เมื่อผมพยายามเงี่ยหูฟัง ซึ่งจะว่าไปแล้ว มันไม่ได้ดังมาจากวิทยุในรถแน่ๆ แต่ถ้าดังมาจากนอกรถ เสียงนั้นต้องดังขนาดไหน ถึงจะสามารถทะลุกระจกรถเข้ามาได้ ผมพยายามทบทวนด้วยท่าทางมึนงงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ขณะนั้นเอง แฟนผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเหมือนคนผวาอะไรสักอย่าง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเหงื่อ ทั้งที่แอร์ในรถเปิดค่อนข้างเย็นเฉียบ จนผมอดถามไม่ได้ว่าฝันร้ายไปหรือเปล่า แฟนผมพยักหน้าแบบมึนๆ เหมือนกึ่งฝันกึ่งเรื่องจริง เธอว่าได้ยินเสียงเหมือนมีคนร้องขอให้ช่วย ผมขนลุกซู่ขึ้นมาเลยในตอนนั้น อดถามต่อไม่ได้ว่าเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย เธอก็บอกว่าเสียงเหมือนกับคนแก่มากกว่า แต่จับสำเนียงไม่ได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ ผมแทบสตันเลยทีเดียวในวินาทีนั้น นี่ไม่ใช่ความฝัน หรือไม่ใช่อุปทานแล้วแน่ๆ หลองว่าทั้งผมและแฟนต่างได้ยินเหมือนกันแบบนี้ แต่ด้วยความที่เกรงว่าแฟนผมจะกลัว ผมเลยได้แต่ปลอบไปว่า คงจะไม่มีอะไรหรอก กินมากก็ฝันมากแหละ จากนั้นผมก็พยายามประคับประคองรถต่อไป โดยที่แฟนผมเองก็ไม่กล้าหลับตาลงอีกเลย เหมือนจะช่วยมองทางไปตลอดเส้นทางสายนั้น อย่างที่ผมบอกว่า บางช่วงของถนนสายนั้นเมื่อกว่าสิบปีก่อน ยังไม่สว่างไสวมากนัก บางช่วงถนนที่ค่อนข้างมืดก็ทำเอาใจผมแกว่งไปได้เหมือนกัน ทั้งที่พยายามตั้งสติ ขับรถด้วยความระมัดระวังเต็มที่แล้ว ที่สำคัญก็คือ ผมพยายามเพ่งมองไปข้างหน้า อะไรที่มากีดขวางก็จะได้หลบเลี่ยงได้ทัน ซึ่งในคืนนั้นค่อนข้างแปลกตรงที่เป็นคืนเดือนมืด และแทบไม่มีรถราวิ่งขวักไขว่สักเท่าไหร่ ไม่เห็นแม้แต่รถบรรทุก จะมีบ้างก็ค่อนข้างน้อย ที่จะพยายามแซงเราขึ้นไปสักคันหนึ่ง ยังนับว่าโชคดีที่ถนนสายนั้นไม่ได้มีช่วงโค้งเยอะ แต่ในความที่เป็นเส้นตรงยาวๆก็ทำเอาหลับในกันได้ง่ายๆเหมือนกัน ผมยังคงขับรถต่อไปเรื่อยๆ มีเสียงเพลงที่แฟนผมคอยปรับเปลี่ยนไม่ให้ดูช้าจนน่าง่วงนอนเกินไปนัก บวกกับมะขามเปรี้ยวๆพอให้ตาสว่าง ผมขับรถต่อไปด้วยความระมัดระวัง เสียงแปลกๆที่ได้ยินเริ่มเลือนหายไป แต่กลับมีเสียงสุนัขที่เห่าหอนเหมือนจะล่องลอยผ่านมากับสายลมด้านนอก ที่เห็นชัดว่าลมพัดแรงจนต้นไม้โยกคลอนไปหมดทั้งที่ไม่ใช่หน้าฝน เข็มไมล์ความเร็วยังคงที่ ผมไม่กล้าขับรถเร็วจนเกินไปนัก ด้วยเหตุที่ยามค่ำคืน ทัศนวิสัยในการขับรถจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ขณะที่ขับรถผ่านหลักกิโลเมตรบอกระยะทางไปได้สักระยะ ผมก็รู้สึกเหมือนมีเงาวูบไหวอยู่ช่วงร่องน้ำกลางถนนที่คั่นกลางระหว่างเลนเอาไว้ พยายามบอกตัวเองว่าน่าจะเป็นเงาของต้นไม้ที่เอ็นไปมาตามแรงลมมากกว่าอย่างอื่น แต่ขับเลยมาสักพัก ผมก็ยังคงเห็นเหมือนเดิม เงาดำทะมึนที่มั่นใจว่าไม่ใช่เงาของต้นไม้แน่ๆ แต่จะเป็นเงาของอะไรที่ดูสูงใหญ่ไหวๆอยู่เบื้องหน้า จะว่าไปถ้าผมเห็นเพียงลำพังก็พอคิดได้ว่าอาจจะตาฝาด แต่อาการนั่งตัวเกร็งๆของแฟนผม ทำให้พอคาดเดาได้ไม่ยากว่าเธอก็คงเห็นเหมือนกัน แต่เลือกที่จะไม่พูดอะไรออกมา เมื่อไม่มีใครพูด ผมก็ค่อยๆขับรถต่อไป พยายามใช้สติอย่างมาก ที่จะจับพวงมาลัยรถให้นิ่งที่สุด เมื่อเห็นสิ่งใดที่ดูหลอนๆหน่อย ผมก็จะละสายตาจากจุดนั้น แต่เอาเข้าจริงทุกสิ่งมันก็เกิดขึ้นเร็วมากจริงๆครับ จากแค่เงาดำวูบไหวอยู่ไม่ไกล จู่ๆก็ค่อยๆปรากฏเป็นรูปเป็นร่าง คล้ายกับคนตัวสูงใหญ่ พยายามไต่ขึ้นมาจากร่องน้ำก่อนจะยืนโบกมืออยู่ในระดับสายตาของผม แล้วก็พูดว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงเดิมๆที่ผมมั่นใจว่าเป็นเสียงเดียวที่ได้ยินมาก่อนหน้านี้ มันหวนกลับมาอีกครั้ง พร้อมๆกับร่างดำทะมึนเหมือนไม่เกรียมเป็นตอตะโกที่ยืนอยู่ข้างร่องน้ำนั่น ทำเอาผมแทบช็อก พยายามเรียกสติกลับมาเพื่อขับรถต่อไปให้ผ่านจุดนั้นให้ได้ แต่ด้วยสัญชาตญาณของคนเราเมื่อรถเคลื่อนตัวผ่านร่างทะมึน แสงไฟจากหน้ารถก็สะท้อนส่องให้เห็นใบหน้าที่มีร่องรอยไหม้ น้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมาตามรอยปริแตก ดวงตาสีแดงก่ำที่เหลือถลนออกมานอกเบ้า เท่านั้นเองผมแทบเหยียบคันเร่งเพื่อเร่งความเร็วให้ไวขึ้น จนรถเคลื่อนผ่านจุดนั้นมาได้ชนิดใจหายใจคว่ำแต่สิ่งที่ผมจำได้ไม่ลืมคือกลิ่นเหม็นไหม้ปะปนกับกลิ่นเหม็นเน่าราวกับซากศพ ที่วนเวียนเข้ามาจนแทบทนไม่ไหว ได้แต่คิด และตั้งสติว่า เราต้องผ่านไปให้ได้ จากที่เคยขับรถไปต่างจังหวัดมา ผมต้องยอมรับว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์ครั้งไหนเลวร้ายไปกว่าครั้งนั้นมาก่อน เรียกว่าพอหันไปมองหน้าแฟน ก็เห็นใบหน้าเธอขาวซีดเชื่อว่าเธอเองก็คงเห็นและได้กลิ่นไม่ต่างไปจากผมแน่ๆ จนผมได้แต่ปลอบไปว่า อีกไม่ไกลเราก็ถึงบ้านกันแล้ว ทั้งที่โดยระยะทางก็ไม่ใช่ใกล้ๆแต่ในช่วงเวลาที่มืดมิดแบบนั้น คงไม่มีอะไรดีไปกว่าการให้กำลังใจกันแน่ๆส่วนด้านหลังของผมเพื่อนสองคนคือหลับสนิท แทบไม่รู้ร้อนรู้หนาวไปกับพวกเราเลยจริงๆผมพยายามประคองรถให้วิ่งตามเลนของตัวเองไปเรื่อยๆช่วงนั้นเป็นเวลาที่ค่อนข้างดึก รถที่วิ่งตามกันมาถือว่าน้อยเต็มที แต่ที่น่าแปลกใจ คือมีรถอยู่คันหนึ่ง เหมือนจะวิ่งตามเรามาแทบตลอดเส้นทางหลังจากที่ผมผ่านจุดวิกฤตสุดหลอนนั้นมาได้ แสงไฟหน้ารถสะท้อนกับถนนสาดอยู่ทางด้านหลัง ผมพยายามเบี่ยงซ้ายเพื่อให้เขาแซงออกขวา เพราะเราน่าจะขับช้ากว่าเขาแน่ๆแต่ดูเหมือนรถคันนั้นจะยังคงวิ่งตามรถผมมาเรื่อยๆ ไม่มีวี่แววว่าจะแซงขึ้นไปแต่อย่างใด จนผมเริ่มอึดอัด จะว่าไปแล้วถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็เหมือนขับรถหาเรื่องกันชัดๆเพราะอยู่ในภาวะขับจี้ตูดมาเกือบตลอดทาง จนสุดท้าย ผมพยายามเร่งความเร็วรถขึ้นเพื่อให้ทิ้งห่างรถคันนั้นไปเลย แต่ก็น่าแปลก ในจังหวะที่ผมพยายามเร่งความเร็ว รถคันนั้นกลับเร่งความเร็วที่มากกว่าเพื่อแซงรถผมขึ้นไป ก่อนที่เหตุการณ์ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา ผมถึงกับร้องเสียงหลงจะแตะเบรกก็เกรงว่ารถจะหมุน เลยได้แต่พยายามผ่อนคันเร่งเพื่อให้รถของเราแล่นต่อไปได้ โดยไม่คาดฝันทั้งผมและแฟน รวมถึงเพื่อนที่นั่งด้านหลัง ก็ลืมตาขึ้นมาด้วยความตื่นตกใจ เชื่อว่าทุกคนคงเห็นเหมือนกับที่ผมเห็น รถที่พุ่งทะยานแซงเราไปหลุดโค้งตกลงไปที่ร่องน้ำอันเปรียบเสมือนเกาะกลางถนน ซ้ำร้ายไปกว่านั้น คือรถคันนั้นพุ่งชนปะทะกับต้นไม้ใหญ่ ก่อนเปลวเพลิงจะลุกท่วมจนแดงรวดไปหมด แต่ในท่ามกลางความตกตะลึงของพวกเรา ขณะที่รถเคลื่อนตัวใกล้จุดเกิดเหตุเข้าไปทุกขณะนั่นเอง แสงไฟก็ค่อยๆหรี่ลงเหลือเพียงกลุ่มควันสีขาวที่ล่องลอยวนเวียนไปทั่วบริเวณ พร้อมกับกลิ่นเหม็นไหม้เหมือนเนื้อย่างที่เหม็นสาบสางอย่างประหลาดตลบอบอวน ทั้งที่พวกเราอยู่กันภายในรถ พวกเราได้แต่หันหน้ามามองกันด้วยใจที่เต้นระทึก คาดไม่ถึงว่าจะต้องเจอกับเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้ ที่น่าสะพรึงกลัวไปกว่านั้น คือภาพเดิมที่ผมกับแฟนเห็นชัดเจนมาแล้วก่อนหน้านี้ ภาพของร่างดำทะมึนสูงใหญ่ ที่ค่อยๆตะกายขึ้นมาจากร่องน้ำ สภาพราวกับซากศพที่ไม่เกรียม มีรอยปริแตกที่แสงไฟหน้ารถส่องกระทบให้เห็น ทั้งคราบเลือดที่ไหลออกมาจากรอยปริแตกนั่น มันเป็นไปได้ยังไงกัน เราผ่านจุดนั้นมาตั้งไกลแล้ว เสียงเดิมๆที่ร้องว่าช่วยด้วยดังแข่งกับเสียงสุนัขที่เห่าหอนมาแต่ไกล ชวนให้ขนลุกเกลียวไปทั้งตัว แฟนผมแตะแขนผมเบาๆ ต้องยอมรับว่าเวลานั้นเธอเรียกสติได้ดีกว่าผมเสียอีก เธอบอกว่าอย่าจอดนะ อย่าหันไปมอง อย่าให้พวกเขาคิดว่าพวกเราเห็นเขา ไม่ว่าสิ่งที่แฟนผมพยายามเรียกสติให้กลับคืนมาจะเป็นทฤษฎีไหนก็ตาม แต่ผมก็พยายามเรียกสติตัวเอง ประคองรถด้วยใจที่แน่วนิ่งมากขึ้น พยายามเพ่งมองตรงไปข้างหน้าชนิดไม่เหลียวหลัง ไม่กล้าแม้แต่จะมองกระจกหลัง ว่าร่างดำทะมึนนั้นยังคงยืนโบกมืออยู่ที่เดิมอยู่อีกหรือเปล่า ผมคิดแค่ว่าต้องขับรถให้พ้นจากจุดนั้นให้ไวที่สุด ผมขับรถด้วยความเร็วที่เร่งขึ้นมาตลอด ท่ามกลางความมืดมิดบนถนนสายนั้นในยามค่ำคืน จนมั่นใจว่าเรามาไกลเกินกว่าจะพบเจอกับอะไรที่สุดหลอนระทึกแบบนั้นอีก ผมก็ค่อยผ่อนคันเร่งพร้อมๆกับถอนหายใจออกมาแทบจะพร้อมๆกัน ว่าเรารอดแล้ว ผมบอกตัวเอง อย่างน้อยผมก็ทำสำเร็จด้วยการประคับประคองรถไม่ให้เกิดอุบัติเหตุตามสิ่งสุดสะพรึงที่ได้เจอ ที่ผมจำได้ว่าผู้เฒ่าผู้แก่ มักบอกเล่ากล่าวขานกันมานานเรื่องของตัวตายตัวแทนบนท้องถนน ที่มีอยู่กันมากมาย ยิ่งที่ไหนเขาว่าเฮี้ยนก็ยิ่งเจอกันบ่อย กลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนไม่รู้จบ แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ไม่เคยเจอกับตัวเองมาก่อน จนถึงค่ำคืนนั้น ที่เราต่างพบเจอในสิ่งที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลยในชีวิต จากจุดนั้นที่ค่อนข้างมืด อีกไม่ไกลเราก็เริ่มเข้าสู่ย่านชุมชน แสงไฟบ้านเรือนเริ่มเยอะขึ้นไม่เป็นป่าทึบเหมือนที่ผ่านมา แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ยังไม่ประมาทจนเกินไปนัก ยังคงพยายามตั้งสติขับรถ จนกว่าจะรู้สึกว่าปลอดภัยจริงๆเราผ่านจุดพักรถหลายจุด แต่แฟนผมเลือกที่จะนั่งร้านข้าวต้มริมทาง ผมเห็นว่าอีกไม่ไกลก็จอดแวะพักรถไปในตัว หลังสั่งอาหารมาได้สักระยะ เสียงเด็กเสิร์ฟที่คอยบริการอยู่ที่โต๊ะ ก็ทักผมขึ้นมาว่า ผ้าเย็นหน่อยไหมครับพี่ ตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่หลังจากน้องเขาเอาผ้าเย็นมาให้ ก็มีคำพูดต่อมาอีกที่ชวนสะดุดใจอยู่ คล้ายๆกับว่า ขับรถผ่านเส้นทางนี้มาได้เวลาดึกๆแบบนี้ ดูเครียดๆกันมาแทบทุกคนครับ เออนะทำไมต้องเครียดผมถามน้องเขาต่อ น้องเขาก็บอกว่า ถ้าพี่ไม่เจออะไรก็ดีไป ว่ากันว่ามีหลายคนเจอจุดที่รถยนต์เพิ่งตกร่องกลางถนนจนไฟลุกท่วม น่าจะหลับในแกเลยตายไม่รู้ตัว ใครผ่านไปมาเจอแกยืนโบกมือขอความช่วยเหลือตลอด นิมนต์พระมาทำบุญก็แล้ว เชิญวิญญาณไปแล้วแต่ก็ยังวนเวียนไม่ไปไหน ผมฟังจบก็แทบถึงบางอ้อ เหมือนปริศนาที่ถูกไขออกมาจนรู้เรื่อง แต่ถามว่ารู้แล้วรู้สึกยังไงต่อก็อดขนลุกขนพองกันไปตามๆกันไม่ได้นั่นแหละ ผมยอมเสียค่าทิปให้เด็กหนุ่มนั่น อย่างน้อยก็สำหรับผ้าเย็นและเรื่องเล่าที่ทำให้ผมรู้ว่า ทำไมพวกเราถึงต้องไปเจอสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติแบบนั้น ก็เพราะเหตุการณ์ร้ายๆเพิ่งผ่านมาหมาดๆนี่เอง ถ้าพวกผมรู้มาก่อนคงไม่กล้ากลับค่ำมืดกันแน่ๆ แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ผ่านไป และค่อยๆลบเลือนไปบ้างตามกาลเวลา แต่อย่าให้นึกถึงเพราะถ้านึกถึงขึ้นมาครั้งใด ผมก็อดที่จะเสียวสันหลังไม่หาย นึกสภาพคนร่างสูงใหญ่มายืนโบกมือร้องขอความช่วยเหลืออยู่ที่กลางร่องน้ำแบบนั้น เป็นใครก็คงขนลุกเกลียวไปไม่ต่างกับผมเป็นแน่ และนั่นก็เป็นเรื่องราวประสบการณ์ที่ผมพบเจอบนถนนสายหัวหินประจวบเมื่อกว่าสิบปีที่ผ่านมาแล้ว ในยุคที่ถนนหนทางยังไม่เจริญเหมือนกับช่วงเวลานี้ แต่ผมก็ยังมองว่ายิ่งเจริญมากเท่าไหร่ การขับรถก็ยิ่งเพิ่มความเร็วกันมากขึ้น แต่ถ้าเราไม่ประมาท อย่างน้อยเราก็ขับรถได้อย่างปลอดภัยในทุกเส้นทางแน่นอน เว้นเสียแต่ว่าบางสิ่งที่เหนือความคาดหมาย ถ้าเมื่อใดเราได้เจอกับมัน ก็คงต้องอาศัยสติเท่านั้น ที่จะประคองรถต่อไป บนเส้นทางสายนั้นให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยให้ได้ ทุกวันนี้ผมกับแฟนยังจดจำเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้นได้ดี แม้จะผ่านมาเนิ่นนานแค่ไหน และแทบทุกครั้งที่เราขับรถผ่านถนนสายนั้น เราก็เลี่ยงที่จะขับผ่านในช่วงเวลาค่ำมืดดึกดื่น อย่างน้อยที่สุด ผมก็เชื่อว่าเราคงไม่เจอผีในเวลากลางวันแน่นอน